กิ่วแม่ปาน ขณะนี้เราเดินตามทันกลุ่มอื่นแล้วครับ ไกด์บอกมีผมเป็นคนบ้าที่มาอยู่คนเดียว <laughs> คนอื่นเขามักจะมาเป็นกลุ่มนะครับ นี่ก็มาบ้าอยู่คนเดียว เนื่องจากแฟนบาดเจ็บขณะเดินทาง ใส่หมอกปลิวไปหมดแล้วมั้งพี่
อ่ะ
จะมาแต่ก็ปลิวไปละ สวยงาม วันนี้ก็เลยได้เทสศักยภาพดี GoPro Hero ห้า ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
มีทั้งป่าร้อนป่าหนาว
ป่าร้อนป่าหนาวนะครับ วิดีโอขนาด สอง เค ลง YouTube แล้วก็คง เหลือไม่เท่าไหร่ สวยเสียวสูง